สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีทำผักแป้นให้เป็นกุยช่ายขาวนะครับ วิธีง่ายๆเลย ที่เราปลูกใส่กระถางไว้อย่างเงี้ย เราก็ตัดเลย ตัดครับ ครับ นี่ ตัดแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัดเฉพาะช่วงที่เป็นใบมันนะครับ ไม่ได้ตัดให้จำอะครับ ทีนี้พอตัดแล้ว นี่เอากระถางคลุม หาอะไรก็ได้ปิดไว้บังแสงนะครับ ผมใช้แผ่นกระเบื้องปิดปั๊บ ทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้คือที่ทำแล้ว 7 วันนะครับ ทิ้งไว้ 7 วัน ก็จะได้แบบนี้ เรียบร้อย ขอบคุณครับ